ลองวิ่งอ่ะ
อืม
อื้อหือ
แซ่บ
คนสิถามมันผู้ใดเอามาใหญ่
เต็มโทรศัพท์อาหารมีโปรตีนด้วยเนี่ย สุดยอดเลย
คุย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 
สุดยอด
มันลองวิ่งอ่ะ
อืม
อื้อหือ
แซ่บนัว
น้ำบาดเทือนนี่ คนสิถามมันผู้ใดเอามาใหญ่
เต็มโทรศัพท์เลย
เหรียญใหญ่อีดี
อันนี้นี่นี่นี่
หัวขาว
อีสานอีสาน
ว่า
ครับ
เก่ง มากินข้าว
เดี๋ยวรอ
เน้นเด้มาเบิ่งเถอะแม่
มาสิมักสาวนี่แห้งแห้ง
แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย คนหน่อยก็ไป
ฟงกันเหมือนเรา ฟงกันเหมือนเรา ฟงกันกับน้องคงเหมือนเหมือนเรา
แม่อะไรบินผ่านกล้อง
โอ้ยเอาดิ
แมงตั้ง
น้ำโค้กใส่เป็นทอนนี่มัน น้ำโค้กใส่น้ำแดงมัน น้ำโค้กใส่ น้ำโค้กใส่น้ำแดงใครพาทำเอ่ยพี่ว่าไงฝอยทอง
อี